รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กฎแห่งกรรม กรรมนั้นหรือคือวิบากกรรม วิบากกรรมคือผลกรรมที่ได้กระทำไว้ กฎเกินเกณฑ์ เกณฑ์เกินกฎ เกณฑ์เกินกรรม กรรมเกินเกณฑ์ กรรมเกินกฎ กฎเกินกรรม กฎเกณฑ์กรรม เกินกำกับ กรรมเก็บกฎ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทำไปทำมา รายการที่สนับสนุนให้ทุกท่านนำธรรมะมาไว้ในใจนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมที่ชมผ่านไทยทีวี Global Network 177 ประเทศทั่วโลกด้วยครับ วันนี้นะครับหัวข้อยังเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ธวัฒน์คณิตกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ผมสงสัยอยู่นิดนึงตั้งแต่คุยกับอาจารย์เมื่อ4เทปที่แล้วยังไม่เคลียร์ผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านก็ยังคาใจเหมือนกัน ทำไมมนุษย์เราไปหาธรรมะเลยไม่ได้เพราะว่าในเมื่อเราก็เข้าวัดเราไปสารปฏิบัติธรรมไปไหนก็แล้วแต่นะครับอาจารย์เราก็หาธรรมเลยแต่ทำไมเราต้องมาผ่านเทป
ครับ แน่ต้องตอบเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ถ้าโดยพฤติกรรมก็คือใช้ชีวิตทั่วไปเงี้ย เราจะก้าวเข้าไปสู่ธรรมะเราก็ก้าวเข้าไปเลย
ใช่ครับ
เช่นว่า ไปฟังเทศน์ฟังธรรม
ครับ
นะครับ หรือเอาอ่านหนังสือธรรมะ มาอ่านมาเรียน มารับรู้
อันนี้เท่ากับว่าเราเข้าธรรมแล้วนะอาจารย์
เข้าธรรมไปเลยแต่ระหว่างที่เรากำลังก้าวเข้าไปสู่ธรรมะเนี่ย
ครับ
โดยทางพฤติกรรมหรือเขาเรียกว่าโดยจริยธรรมเนี่ย
ครับ
ขณะนั้นน่ะ คนทุกคนเนี่ย กำลังเข้าสู่การ ทำหน้าที่ทั้งมนุษย์ทั้งเทพ เหตุที่บอกว่าในกอสมมติในกอเนี่ยนะฮะเข้าวัด ไปฟังธรรม หรือนางขอ
ครับ
เอาหนังสือธรรมะ
มาอ่าน
มาอ่าน
ที่บ้านด้วย
ที่บ้าน
ไม่ได้ไปวัดด้วย
สนอกสนใจธรรมะละ
ครับ
ว่าเอ๊ะธรรมะมันคืออะไร
ครับ
ขณะนั้นคนก็จะคิดว่าก็ฉันเข้าไปสู่ธรรมะ
แล้วนี่
แล้วทำไมจะต้องมายุ่งอะไรกับเทพ
นั่นแหละครับที่หลายคนผมเชื่อว่าสงสัยเหมือนกัน
ตรงนี้คือข้อคิดที่ว่า
ครับ
นายกก้าวไปสู่ การเรียนรู้ธรรมะในวัดนางขอไปเอาหนังสือธรรมะจากวัดมาเรียน
ครับ ครับ
ในขณะนั้นในตัวนายกกับนายขอเนี่ยมีเทพจุติอยู่ในตัว
ครับ
นะครับซึ่งก็จะต้องอธิบายกันยาวไปถึงตั้งแต่เริ่มจุติปฏิสนธิ
อาๆๆ
เกิดในครรภ์ของมารดาอะไรเงี้ยนะเกิดในครรภ์ของแม่ไม่ใช่วันคลอดนะ
ครับ ครับ
ก่อนนั้น9 เดือน คุณพ่อคุณแม่ให้กำเนิด
อื ม
ถ้าตามหลักอภิธรรมจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยเกิดมาโดย ต้องอาศัยสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งมาจุติ แล้วจึงเกิดปฏิสนธิ ซึ่งเราก็เคยพูดหลายครั้งนะครับว่า
ครับ
พุทธศาสนาจะบอกและยืนยันอย่างแน่นหนาว่า
ครับ
มนุษย์จะเกิดขึ้นมาเป็นคนได้เนี่ยคนจะเกิดเป็นมนุษย์ได้จะต้องหนึ่งหญิงชายอยู่ร่วมกัน
ครับ
ซึ่งตัวนี้เป็นเรื่องสงสัย
เรื่องปกติ
สองหญิงนั้นคือผู้เป็นมารดาต้องเจริญพันธุ์แล้ว
ครับผม
เจริญพันธุ์ก็คือโตแล้วก็มี
บรรลุนิติภาวะ
ภาวะพร้อมที่จะ
ครับ
มีบุตรแล้ว
ครับผม
แต่สามมีสัตว์มาเกิด
อืม
ต้องมีสัตว์มาเกิดนี่แหละโดยนัยยะแล้วก็คือ เรื่องของเทพ
ครับ
เรื่องของพรหมลิขิต
ครับ
เรื่องของวิบากกรรม
ครับ
ที่มากับการจุติ ตัวคนทุกคนเนี่ยมันจะมีอยู่สิ่งที่ฝังอยู่อย่างหนึ่งซึ่งคนในยุควิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยจะปฏิเสธหัวชนฝาเลยส่วนใหญ่นะฮะ
ครับ
ว่าไม่มีฉันก็มีแต่แค่ร่างกายจากหัวจรดเท้า
แค่นั้นเองนี่ อา
ครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราศึกษากันในสมาธิระดับสูง ซึ่งเป็นมรรคองค์ที่8นะฮะ
ครับ
สมาธิเนี่ยเขาเรียกสัมมาสมาธิ หนทางแห่งการลดทุกข์หรือพ้นทุกข์ เขาเรียกว่ามรรคมีองค์8อริยสัจ4ตัวที่4ถ้าคนเข้าถึงความจริงในสมาธิแล้วไม่มีมิจฉาทิฏฐิ
ครับ
มิจฉาทิฏฐิคือ มรรคองค์แรก เริ่มจากอันที่หนึ่งคือ สัมมาทิฏฐิ
ครับ
แล้วองค์ที่8ก็คือสัมมาสมาธิ พอคุณเกิดมีพลังการรับรู้ในระดับฌานและญาณเลยเนี่ยคุณจะรู้ทันทีว่า ในตัวคุณนายกก็ดีนางขอก็ดี มีเทพอยู่ในตัว
นี่เราไม่รู้
ไม่รู้
เราไม่รู้กันเลยครับอาจารย์
บางคนไม่รู้และไม่ยอมรับรู้ ไม่ยอมเรียนรู้ตั้งแต่เกิดจนตายไป
ครับครับ ครับ
แต่คุณจะรับรู้หรือไม่รับรู้คุณจะปฏิเสธหรือคุณจะขานรับยังไงคุณก็มีเทพอยู่ในตัวเขาเรียกว่าเทพจุติ
ครับ
ในหัววัตถุนิยมไม่ยอมเลยนะครับ
อืม
แต่ฝ่ายจิตนิยมบางคน ก็อาจจะเชื่อเรื่องเทพในตัวตนเชื่อเรื่องเทพนอกตัวตนจนหัวทิ่มหัวตำว่างั้นเถอะ อันนี้ก็ไม่ใช่
ครับ
อันนี้ก็เกินไป
อื
บางทีจะไปเจอเรื่องของนิมิตแปลกปลอม
ม
นะครับไม่ใช่เป็นเจอเรื่องนิมิตแปลกปลอม แต่สิ่งที่เราเจอในสมาธิก็ดีระหว่างนั่งสวดมนต์ก็ดีหรือมีภาวะจิตที่สู่ความสงบนิ่งด้วยเหตุหนึ่งเหตุใดก็ดีเนี่ย
ครับ ครับ
ขณะนั้นเราเจอสิ่งที่เป็นนิมิตสมมุติ
อื
ถ้าสมมุติ ที่นิมิตที่เป็นสมมุติคราวนี้คุณต้องยอมรับแล้วเขาบอกอ้าวจะรับได้ไงสมมุติ
สมมุติยิ่งไม่ใช่จริงใหญ่เลยครับอาจารย์ครับ
สมมุติที่ไม่จริงผมก็ยืนยันว่า
ครับ
ถึงจะเป็นนิมิตสมมุติ คุณก็ต้องยอมรับเพราะอะไรครับ เพราะจริงๆเราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเวลาทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยตั้งแต่
เกิด
เกิดจนตายเนี่ย
ครับ
เราอยู่กับสิ่งที่เราเรียกว่าสมมุติสัจจะ สมมุติตัวแรกนะครับ สัจจะตัวที่สอง ว่าเอ๊ะไอ้สองตัวนี้ไม่ค้านกันเลย
ครับ
โดยธรรมะแล้วนะครับในหลักธรรมก็บอกว่าเราอยู่กับชีวิตที่เป็นสมมุติสัจจะ สมมุติ
สมมุติคือเรื่อง ยังไม่ถึง อาจจะไม่ใช่ของจริง
คือสมมุติขึ้นมาเช่น ท่านพิธีกรเป็นผู้ชายผมเป็นผู้ชาย แก่แล้ว ท่านพิธีกรยังเป็นผู้ชายหนุ่ม โต๊ะตัวนี้เป็นโต๊ะไม้
ครับ ครับ
ผ้านี่เป็นผ้าปูเป็นลูกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะสิ่งเหล่านี้สมมุติทั้งนั้น
สวยงาม
แล้วจริงๆคือชีวิตคืออะไรชีวิตไม่มีอะไร เป็นขันธ์ห้า เขาเรียกว่า อนิจจังทุกขังอนัตตา
ครับ
เป็นไตรลักษณ์คือเป็นปรมัตถสัจจะ อันนี้ก็ต้องมาคิดกันว่า
ครับ
แล้วถ้าเทพเป็นสมมุติ นิมิตที่เป็นสมมุติเราต้องยอมรับ
ครับ
แต่ถ้าเทพมาในลักษณะที่เป็นแปลกปลอม
ครับ
ถ้าส่วนใหญ่จะเจอแปลกปลอมนะฮะ
ใช่ใช่ปลอมเยอะ
แปลกปลอมเยอะที่เป็นสมมุตินิมิต
ใช่ใช่
สมมุตินิมิตก็เพื่อชีวิตเรานี่แหละ น้อย แล้วเขาบอกว่ายังไงยังไงคุณก้าวไปสู่ธรรมะ
ครับ
ในกอเข้าวัดนางขอไปเอาหนังสือธรรมะมาเรียน
ครับ
ในขณะนั้นมนุษย์ก็สู่เทพเทพก็สู่ธรรม นะครับครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับยังไงก็สุดแท้แต่นะครับคุณผู้ชมอย่าอย่างที่อาจารย์ธวัฒน์เอ่ยอาจารย์วัฒนาเคยบอกว่าเราก็อย่าซ้ายสุดโต่งขวาสุดโต่ง ทุกอย่างมีเหตุมีผลอยู่ตรงกลางซะพร้อมที่จะรับคนข้างขวาก็ได้พร้อมที่รับคนข้างซ้ายก็ได้ข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้
ถูกต้องครับ
นะอาจารย์เนาะ ครับวันนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ธวัฒน์คณิตกุลขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ ครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าพบกับอาจารย์วาสนาศรีโสภาสักครู่เดียวครับ